การนิเทศภายในด้วยรูปแบบ ที เอส ไอ ซี ที อาร์ โมเดล ของโรงเรียนบ้านคลองครก ผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วย นางนิตยาพงษ์พเกต ผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวรุ้งนภาจันลี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่มาและความสำคัญ สภาพปัญหา จากแผนการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กำหนดทิศทางให้คนไทยเป็นพลเมืองดี มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีสมรรถนะที่สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รู้รัก สามัคคี และร่วมมือผนึกกำลังมุ่งสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานหลักสูตร การเรียนการสอน ในการทดสอบระดับชาติมีการควบคุมมาตรฐานและการสอบอย่างเข้มงวดเท่าเทียม จึงเป็นการทดสอบที่มีความน่าเชื่อถือมีมาตรฐาน แต่จากการรายงานผลการประเมินตนเองของโรงเรียนบ้านคลองครก ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต และ เอ็น ที มีผลคะแนนเฉลี่ยที่ต่ำกว่า บ่งชี้ว่าการจัดการเรียนการสอนยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จึงต้องมีการพัฒนารูปแบบและจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากขึ้น แนวทางการแก้ปัญหาหรือพัฒนา การนิเทศภายในสถานศึกษามีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการส่งเสริมคุณภาพการจัดการเรียนการสอน โดยมีกระบวนการส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้ปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรและเป้าหมายของชาติ โดยโรงเรียนบ้านคลองครกนั้นประสบปัญหาความไม่ต่อเนื่องของการเรียน เนื่องจากโรงเรียนอยู่ห่างไกล ทำให้บุคลากรครูมีการโยกย้าย ทำให้การเรียนการสอนขาดความต่อเนื่อง และขาดบุคลากรครูที่มีประสบการณ์ รวมถึงยังไม่มีรูปแบบการนิเทศติดตามที่เป็นระบบ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องการสร้างและพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านคลองครก วัตถุประสงค์และเป้าหมาย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการนิเทศของโรงเรียนบ้านคลองครก สอง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูผ่านกระบวนการนิเทศ สาม เพื่อสร้างความเข้าใจและความพึงพอใจต่อกระบวนการนิเทศของโรงเรียนบ้านคลองครก เป้าหมายเชิงปริมาณ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านคลองครกจำนวน สิบสอง คนได้รับการนิเทศภายในร้อยละหนึ่งร้อย มีความพึงพอใจต่อการนิเทศภายในในระดับมากที่สุดร้อยละแปดสิบ เชิงคุณภาพ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านคลองครกได้รับการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบการนิเทศภายใน ที เอส ไอ ซี ที อาร์ โมเดล ระดับดี กระบวนการหรือขั้นตอนการนิเทศภายในสถานศึกษา การออกแบบ ศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาในการนิเทศของโรงเรียนบ้านคลองครก หนึ่ง กำหนดกรอบแนวคิด สอง ศึกษาและวิเคราะห์แนวคิดทฤษฎีเอกสารที่เกี่ยวข้อง สาม การวิเคราะห์ข้อมูลและประเมินสภาพปัญหาความต้องการ สี่ วิเคราะห์จากข้อมูลรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ห้า วิเคราะห์ข้อมูลสภาพปัญหาการนิเทศจากการสัมภาษณ์ข้าราชการครู หก นิเทศภายในทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ขั้นตอนในการดำเนินการ ระยะที่ หนึ่ง การสร้างรูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านคลองครก หนึ่ง ร่างรูปแบบการนิเทศของโรงเรียนบ้านคลองครก สอง ตรวจสอบความเหมาะสมและเป็นไปได้ของผู้ทรงคุณวุฒิ สาม ท่าน สาม ปรับปรุงแก้ไขรูปแบบตามข้อเสนอแนะของผู้ทรงคุณวุฒิ สี่ สร้างแบบประเมินความพึงพอใจในการนิเทศการสอนด้วยรูปแบบ ที เอส ไอ ซี ที อาร์ Model ห้า ตรวจสอบความเหมาะสมของแบบสอบถามความพึงพอใจโดยผู้ทรงคุณวุฒิ สาม ท่าน และปรับปรุงตามข้อเสนอแนะ หก ทดลองใช้รูปแบบการนิเทศ เจ็ด นำผลการใช้รูปแบบการนิเทศมาปรับปรุงแก้ไขรูปแบบ แปด ประชุมข้าราชการครูเพื่อนำเสนอรูปแบบการนิเทศ เก้า นิเทศการสอน ระยะที่ สอง การประเมินผลรูปแบบการนิเทศ ที เอส ไอ ซี ที อาร์ Model ของโรงเรียนบ้านคลองครก สรุปผลการดำเนินงานและการเผยแพร่ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองครกมีรูปแบบการนิเทศ ที เอส ไอ ซี ที อาร์ Model สอง ครูทุกคนสามารถพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ผ่านการนิเทศภายในโดยมีผลการนิเทศสูงขึ้นจากเดิม สาม ครูมีความเข้าใจและมีความพึงพอใจต่อกระบวนการนิเทศของโรงเรียนบ้านคลองครก โดยครูโรงเรียนบ้านคลองครกมีความพึงพอใจต่อการนิเทศภายในด้วยรูปแบบ ที เอส ไอ ซี ที อาร์ Model ในระดับมากที่สุดร้อยละแปดสิบ การเผยแพร่ มีการนำรูปแบบการนิเทศภายใน ที เอส ไอ ซี ที อาร์ Model ไปเผยแพร่ในรูปแบบของนวัตกรรมการบริหารภายในสถานศึกษา ของการประเมินและคัดเลือกผลงานนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในโครงการ ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาจังหวัดจันทบุรี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับคัดเลือกอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ